ครับเราก็จะเริ่มรื้อกันนะครับ เริ่มจากการเอาสลักออกยากชิบหาย เอาสลักออกมาครับ ขันน็อตด้านใต้ครับ มันไหลนำ แล้วก็ ผม หลังจากการรื้อเอาน็อตออกมาใช่ไหมครับสี่ตัวอยู่รูนี้นะ เป็นน็อตยาวๆ แล้วก็แกะ เราจะมาดูด้านในครับว่ามันมีอะไรมีอะไรเสียไหม เนี่ยครับ จะดูด้านในว่ามันมีอะไรเสีย เราจะปลดตัวนี้ออกนะครับ เราจะดึง ไส้ในมันออกมาเลยครับ เราจะปลดเพราะสายไฟมันไปพ่วงกับไส้ใน เราจะดึงไส้ในมันออกมาเลย ให้ดูข้างใน ว่ามันมีปัญหาอะไร ผมว่ามันไม่น่าจะเก็บประจุหรอก เพราะว่ามอเตอร์มันกินไฟไปหมดแล้วในจังหวะที่เราปิดไง ครับเราก็จะทำการ ตอกแล้วนะ ตอกตัวเนี้ย เพื่อให้มันหลุดจากลูกปืน เราก็ดึงออกมาแล้ว เราจะดูไส้ในมัน มีอะไรเสียหายโอ้ มีลูกปืนนะครับ ดูแล้วนั่นนะมีอะไร นี่ครับผม โอ้เสียหายหนักมาก ก็มีลูกปืนเหมือนกัน โอ้ โอ้หนัก เราจะปรุงไว้ตรงนี้ก่อน นั่นนะครับ ด้านใน ด้านในก็จะเป็น สนามแม่เหล็กไฟฟ้า โอ้ ถ้าเจาะเข้าไปมือมันจะหายไหมเนี่ย เอามันอาจจะไปเชื่อมกับมิติ หนึ่ง โอ้สาเหตุที่มันดังนะครับเพราะว่าไอ้ แกนแกน แกนด้านในมันไปเสียดสีกับแม่เหล็ก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่ามันไปเสียดสีอีท่าไหน ลูกปืนมันก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ลูกปืนมันก็หลุดออกมาแล้ว นี่มีอะไรเนี่ย หืม อันนี้น่าจะเป็น ไอ ตัวปิดตัวปิดลูกปืนมั้ย เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวลืม พอดีมีธุระอย่างอื่นไปข้านา ก่อนแล้วค่อยกลับมาทำ ลูกปืนแตกจริงๆครับ ปัญหาใหญ่ เห็นไหมครับมันขูดเนี่ย ว่ามันแปลกว่ามันออกแบบมาแปลกนะครับ มันไม่มีรอยแบบเหมือนเหมือนสว่านทั่วไป มันเป็นอย่างนี้เลย ที่มันเสียดสีนี่ ผมว่ามันลูกปืนแตก มีการเคลื่อนนิดหน่อยครับนี่ การเคลื่อนนิดหน่อย แปลว่าลูกปืนแตก ฐานมันก็เลยเสียดสีกับฐานแม่เหล็ก มันเคลื่อนเห็นไหมครับ ตรงนี้มันเคลื่อนมันมีมีความผิดปกติ เดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่า ลูกปืนตัวไหนมันเสีย ตัว ตัว ตัวนี้ ตัวด้านนี้หรือว่าตัวนี้มันเสีย ถ้าเสียก็อาจจะได้เปลี่ยนออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนนี่เห็นไหม แกนมันถูกกินหมดเลย มันจะดัง เวลาสี อ๋อ อีกอย่างครับ ผมดูไปดูมาแล้ววงจรมันทำงานคล้ายๆกับไอ้ พัดลมเลย ก็คือไอ้ตัวแกนนี่มันไม่มีลวดนะ มันเป็นแค่โลหะ มันเป็นแค่โลหะ มันไม่มีไอ้ขวดลวดที่จะ ลิ้นไฟอะครับ แบบแปรงถ่านนะมาจี้ เหมือนที่เราเคยเห็นในสว่านไฟฟ้าใช่ไหมครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นแกนเหล็กเปล่าๆ มันขับเคลื่อนด้วยไอ้สนามแม่เหล็กที่อยู่ไอ้ อยู่กับไอ้ ฐานมันน่ะ ตัวนั้นเป็นตัวสั่งให้ตัวนี้หมุน ผมก็จะได้ไม่ต้องเสียแปรงถ่าน ดีเหมือนกันนะครับวิธีนี้ โอ้แต่ว่ามันเสียสีไปเยอะเลย กี่ปีแล้วที่ซื้อมาเนี่ยไม่ได้ตรวจ ตรวจแต่ไอ้พวกลูกปืนลูกลงสี พวกยางยางขัดข้าว ตรวจแต่อย่างอื่น แต่ว่า ชะล่าใจไป ไม่ได้ตรวจตัวนี้ เพราะนึกว่ามันจะไม่เสีย ที่แท้มันก็มีลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวนี้ก็เออ ถือว่าชั้นดีนะครับ ที่เขาติดตั้งมาให้นี่ เพราะมันเป็นลูกปืนแบบปิดผนึกทั้งสองข้างเลย ด้วยเหล็ก ถ้าซื้อก็น่าจะซื้อลูกปืนครับ เราดูก่อนว่ามันจะซ่อมได้หรือเปล่า ถ้าซ่อมได้ก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ซื้อ นี่ครับเราก็จะรื้อส่วน <coughs> ไอตัวท้ายนอก เราก็จะขันตรงนี้ เราจะตรวจดูว่าลูกปืนมันแตกหรือเปล่า เราจะขันตรงนี้ออก <coughs> แล้วเราก็จะไอ เกยอย่างนี้ ทางออกครับ ทางตามตามสปริงเลย รู้ดึงออกมาเลยก็ได้ครับ นี่เห็นไหม ออกมาแล้ว <coughs> ตัวนี้น่าจะเอาไว้ทำอะไรสักอย่างครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ลงไว้ก่อน ตรงนั้นมีไอ้แหวนล็อกอยู่ เราจะปลดแหวนนะครับ ปลดแหวน เพื่อที่จะเราจะเอาตัวนี้ออก แล้วเราจะดูไอ้ลูกปืนก่อนครับ ว่าพอซ่อมได้ไหม ถ้าซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ครับลูกปืน เปลี่ยนแค่ลูกปืนจะได้ไม่เสียตังค์เยอะ แต่ถ้าเปลี่ยนทั้งไดโอ้โห เสียตังค์เยอะครับ ดูไว้นะครับ บางช่วงอาจจะไม่ได้ดูทุกตอนนะครับ เพราะผมมือไม่ว่าง ผมต้องทำซะก่อนแล้วค่อยมาถ่ายให้ดู มือไม่ว่าง ครับเราจะเอาแหวนออกก่อน ครับเราก็ถอดตัวล็อกออกมาแล้วเนาะ ดึงตัวนี้ออกมาตี นี่ครับ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่ทำให้ถ่ายรูปไว้ด้วย เดี๋ยวลืม ว่าจะประกอบกลับยังไง ครับ เห็นไหม เราจะขันไอตัว เราจะตอกเอาครับ ตอกออกจากแกนเลย เราจะตอกตรงนี้ เป็นอะไรไหมเนี่ย ตอกอยู่ครับ แต่ว่าหาไม้มาลอง หาไม้มาลองแล้วค้อนตอก ถ้าไปตอกตรงๆนี้ เกลียวเสียหายครับ เกลียว มันจะเสียหาย เราจะเอาตัวนี้ออกเลยครับ ตัวนี้ก็จะถูกถอดออก ดูซิว่ามันจะออกได้ไหมครับ เห็นไหมครับ มัน มันถูกันใบพัด ใบพัดมันมาถูกับตัวนี้ แล้วไอ้สิ่งสกปรกหรือว่าฝุ่น มันอยู่ในนี้ครับ เห็นไหม มันดูดเข้ามา มันถูกดูดเข้ามา หลายปีแล้วที่ไม่ได้เช็ค ไปเช็คแต่ตัวอื่นครับ ลืม ลืมเช็คได ลูกปืนตัวนี้ดูท่าทีไม่น่าจะเสียครับตัวนี้ ตัว ตัวที่มันอยู่ในก้นนะครับ เนื่องจากมันไม่สั่นเลยครับ มันไม่มีรอยเคลื่อน ส่วนตัวนี้ชัวร์นะครับ แตก เราเสาดูก็รู้มันดังแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ แปลว่าลูกปืนแตก เดี๋ยวลองซ่อมดูก่อนครับ เผื่อไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ครับผม สุดท้ายได้ซื้อครับ ลูกปืนตัวนี้ครับ ตัวที่มันอยู่ด้านหน้า ไอ้ตรงแกนมอเล่ครับ ส่วนตัวนี้มันยังแน่นอยู่ครับ เสาดูแล้วแบบไม่คลอน เออ ถือว่าใช้ได้ครับ ได้เปลี่ยนตัวเดียว ตัวนี้ครับ เก้าสิบบาทครับ ลูกปืนตัวนี้ เก้าสิบบาทเอง นึกว่าแพง แต่ว่าไอ้ผมไม่แน่ใจว่าลูกปืนตัวนี้มันดีหรือไม่ดีนะ เพราะว่ามันปิดผนึกแค่ด้านเดียว ไอ้ส่วนตัวที่มากับมันมันปิดผนึกทั้งสองด้านเลย ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงไม่รู้ ลองดูก่อนครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับ หลังจากการเปลี่ยนลูกปืน ตัวนั้นตัวหน้าครับ เราก็จะยัดเข้าไปเลย ขั้นตอนการประกอบไดครับ เราหลังจากการซ่อมแซมนะครับ เราจะไอตัวนี้ก่อน รู้ไหมครับ นี่ยัดสายไฟสองเส้นนี้ยัดเข้าไปมันไปโผล่ตรงไหนเนี่ยนะครับ เราก็หยิบสายไฟออกมาดันเข้าไปครับ หยิบสายไฟออกมามันมาทะลุตรงนี้ครับ ตรงรูนี้เอาเฮ้ย น็อตตัวหนึ่งหายไปไหนวะ น็อตเสียครับ ตัวนี้ครับน็อตเสียไม่รู้มันหล่นไปไหน ผมผมก็เข้าใจผิดนะ <laughs> นึกว่ามันมาอยู่ตรงนี้ ตัวตัวนี้ตอนที่แรกมันไม่มีครับไม่มีน็อตอยู่แล้ว ไอ้สองกัวนี้มันมาจุตัวนี้ มันมาต่อกับตัวนี้ ตัวนี้ ดีนะที่ถ่ายรูปเอาไว้ไม่งั้นละ งงเลยครับ จะเริ่มคลายแล้วก็ประ ประกอบเลยครับ กลไกตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้ อะไรสักอย่างนี่แหละ เท่าที่ดูนะมันไม่มีบุกกลไกอะไรเลย ครับ มันไม่มีกลไกอะไรสลับซับซ้อนเนาะ สักครู่ครับ อ่ะ ตัวนั้นกันไม่ได้เอาเอาตัวนี้ก่อน ที่แรกก็กลัวว่าไอ้สองขั้วนี่มันไปเชื่อมกับไอ้ตัวเก็บประจุนะครับ ก็เลยเอาไอ้ เอาโลหะ ไปแตะดูสองขั้ว เพื่อให้รู้ว่ามันไม่ได้เก็บประจุ เพราะถ้ามันเก็บประจุมันจะช็อต นะครับ ไปแตะดูเพื่อความแน่ใจ มันช็อตขึ้นมาแปลว่ามันก็ คลายประจุสมบูรณ์ โอ้ ครับ ครับหลังจากการประกอบเสร็จนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว ที่ไม่ถ่ายให้ดูแบบละเอียดก็คือ คลิปมันยาวครับ กลัวคนดูเบื่อ ก็เลยเอามาให้ดูตอนประกอบเสร็จเลย เต็มหรือเปล่า นะครับ ตอนที่แรกที่ว่าลูกปืนแตกเรามา โยกตัวนี้เราก็รู้เลยว่ามันแตก คราวนี้แน่นเลยครับ ไม่มีคำว่าคอน อ่ะ ผมจะเปิดสาธิตการทำงานนะครับ หลังจากการประกอบเสร็จ เปิดเบรกเกอร์ก่อนครับ โอเคครับ ใช้งานได้ปกติ จะลองสีแล้วนะครับ